รู้ทันเล่ห์เหลี่ยมของชัยฏอน เราต้องไม่ลืมว่าการดำเนินชีวิตบนโลกดุนยานี้ถือเป็นทางผ่านเพื่อเดินทางไปสู่โลกแห่งความยั่งยืน นั่นคือโลกอาคิเราะห์ เริ่มตั้งแต่วันที่ Allah ตะอาลาทรงสร้างท่านนบีอาดัม ภารกิจหลักของมนุษย์ก็คือให้มนุษย์เคารพภักดีต่อ Allah เพียงองค์เดียวเท่านั้น ดังนั้นมันจึงไม่ใช่เรื่องง่ายที่เราจะเคารพภักดีต่อ Allah โดยไม่มีอุปสรรค เพราะอุปสรรคมันมีอยู่มาตั้งแต่สมัยท่านนบีอาดัม และมันจะยังคงมีอยู่ต่อไปจวบจนถึงวันกิยามะห์ อุปสรรคนั้นก็คือการล่อลวงของอิบลิสและพลพรรคของมันนั่นคือชัยฏอน วันที่ท่านนบีอาดัมถูกสั่งให้ลงมาจากสวงสวรรค์สู่พื้นโลกก็เนื่องด้วยน้ำมือของอิบลิส เพราะมันได้ฝ่าฝืน Allah ตั้งแต่อยู่บนสวรรค์ โดยที่พระองค์ได้ทรงสั่งให้ทำสุญูดต่อท่านนบีอาดัม ซึ่งมลาอิกะฮ์ทั้งหมดสุญูดต่อท่านนบีอาดัม ยกเว้นอิบลิสที่ไม่สุญูด เพราะมันโอหัง มันจึงฝ่าฝืนคำสั่งของ Allah พระองค์จะทรงลงโทษมัน แต่มันกลับพยองขอต่อ Allah ว่า อย่าเพิ่งจัดการกับมัน มันขอเวลาจนถึงวันกิยามะห์ Allah ก็ทรงอนุญาต พระองค์ทรงประวิงเวลาให้มัน แต่เมื่อพระองค์ทรงประวิงเวลาให้แล้ว อิบลิสก็ยังไม่พอใจ มันบอกว่า ในเมื่อพระองค์ให้มันหลงทางแล้ว มันขอสัญญาว่าจะคอยขัดขวางทางของศาสนา เป้าหมายของมันก็คือ คอยล่อลวง คอยชักจูงมนุษย์ให้หันห่างออกจากทางของอัลอิสลาม ชัยฏอนมีแผนการล่อลวงมนุษย์6ขั้นตอน โดยที่มันไม่เคยหมดหวังในการล่อลวงมนุษย์ เป้าหมายของมันคือ อย่างน้อยที่สุดให้มนุษย์หันเหออกจากการปฏิบัติตามแนวทางที่ถูกต้องของอัลอิสลาม แต่ถ้าเปลี่ยนศาสนาได้นั้นคือเป้าหมายสูงสุด แผนการล่อลวงมนุษย์ของชัยฏอนทั้ง6ขั้นตอนมีดังนี้ ขั้นตอนที่1 ชัยฏอนต้องการเปลี่ยนมนุษย์ที่มีอีหม่านให้ไปสู่การปฏิเสธการศรัทธา ขั้นตอนที่2 เมื่อชัยฏอนไม่สามารถล่อลวงมนุษย์ในข้อ1ได้ มันก็ยังไม่สิ้นหวัง มันจะใช้แผนการขั้นที่2คือ ให้มนุษย์อยู่ในเรื่องของบิดอะห์ให้มากๆ มันจะมายังชนกลุ่มหนึ่งที่เป็นอะห์ลุสซุนนะห์ มาสอนเรื่องราวบิดอะห์ แต่ถ้าเรายังคงปฏิบัติตนตามบทบัญญัติและซุนนะห์ของท่านนบี ชัยฏอนนั้นจะไม่สามารถนำบิดอะห์มาเผยแผ่ในกลุ่มของเราได้ ขั้นตอนที่3 มันจะให้เราทำบาปใหญ่ บาปใหญ่เช่น ดื่มเหล้า ทำซีนา ดอกเบี้ย บางคนอาจหลงผิดทำมัน แต่บางคนอาจจะยับยั้งได้ ขั้นตอนที่ 4 ให้เราทำบาปเล็กๆไปเรื่อยๆ ซึ่งบาปเล็กๆเปรียบเสมือนจุดสีดำจุดหนึ่งบนผ้าขาวสะอาด ถ้าทำบาปเล็กๆไปเรื่อยๆ ผ้าสีขาวผืนนั้นก็จะกลายเป็นผ้าสีดำ เราอย่าลืมว่าเมื่อเราทำบาปเล็กๆ เราอาจจะหวั่นไหวว่ากลัวคนจะมาเห็น แต่ถ้าครั้งแรกเราทำไปแล้วไม่มีใครเห็น เราก็จะทำมันซ้ำๆ ถ้าใครที่ทำบาปเล็กๆแล้วตัวเองชินชานั่นเป็นสิ่งที่น่ากลัว ขั้นตอนที่ 5 ชัยฏอนจะให้เราอยู่ในเรื่องที่ศาสนาอนุมัติ เรื่องที่อนุญาต โดยให้เรื่องที่เราทำนั้นทำไปเรื่อยๆ โดยที่เราละทิ้งสิ่งที่มันสำคัญกว่า ขั้นตอนที่ 6 ชัยฏอนมันจะพยายามให้เราหันไปสนใจในสิ่งที่เป็นซุนนะห์มากกว่าสิ่งที่เป็นวาญิบ เช่น บ่าวคนหนึ่งตื่นขึ้นมาละหมาดในยามค่ำคืน ทำละหมาดอย่างหักโหม และหลับไปในเวลาซุบฮี ทำให้พลาดการละหมาดซุบฮี ซึ่งมันสำคัญมากกว่า วะบิลลาฮิตเตาฟีก วัลฮิดายะห์ วัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์